พี่เสมหนูอยากนั่งฮอนด้าแจ๊สทำยังไงดี
หนูอยากจะนั่ง ฮอนด้าแจ๊ส
ใช่
โอ้ยผู้สาวอยากจะนั่ง ฮอนด้าแจ๊ส
อยากนั่งฮอนด้าแจ๊ส
นะก็บอก เอฟ ซี ซื้อให้สิ
บอก เอฟซี
นะ
ซื้อให้เลย
<laughs> นี่พี่น้อง เอฟ ซี น้องไนท์เขาอยากจะนั่ง ฮอนด้าแจ๊ส เนี่ยนะซื้อให้น้องไนท์เขาหน่อยนะ ให้ฟรีดาว
ฟรีดาวฟรีดาวเลย
นั่งไหมหนูนั่งไหม
นั่งเลย
เออแต่ถ้ามีเสียใจดีซื้อสดให้นี่นั่งไหม
นั่งเลย
พี่จะซื้อให้วันนี้แหละ
<laughs> นะทำไมต้องอยากจะนั่ง ฮอนด้าแจ๊ส ด้วยมันสวยหรือยังไงหรือว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราซื้อเยอะหรอหรือยังไง
สวย สวย
สวย
ใช่
เออถ้ามีผู้บ่าวขับมารับนี่ขึ้นไหม
ขึ้น
<laughs> ไม่โอ้โหไม่ได้ถามไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ถามพ่อถามแม่ก็เลยนี่ขึ้นขึ้นเลย
ขึ้นไปก่อนก่อน
เหรอถ้ารถเก่าๆตอนเดียวนี้ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นได้
อ๋อ ขึ้นได้
พี่ขับเร็วเองหนูขึ้นไหม
ขึ้น
อ่า
แต่อยากจะนั่ง ฮอนด้าแจ๊ส
ใช่ค่ะ
อ่าโอเควันนี้เดี๋ยวหาหาผู้สนับสนุนนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดู ฮอนด้าแจ๊ส สีเทาแลมโบรถสวยรถมือเดียวปีสิบแปด
ใช่ปีสิบแปด
นะใช้เงินดาวแค่ฟรีดาวและผ่อนถูกเพียงแค่เดือนละหกเจ็ดพันนะไปดูเลยครับน้องไนท์ นะ อุ้ยขาวแท้เนาะอ๋อเท่าเท่าพ่อผิด
เทาเทา
เท่า รถสีเทา
มันเป็นทีหนีไว้หมอดิ
โอ้ยกูก็เบิ้งกูเพ่งไอสายตาสั่นอยู่เนาะว่ามันเออ
เออ
สายตาสั้น เดี๋ยวต้องไปตัดแว่น
เออว่ามันรถสีขาวรถมันสีเทา
เออ
โอ้ยตายเอ้ยพี่น้องเอา นะตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ อ่าปุ่ม push start เกียร์ออโต้
พี่ พี่ซื้อเงินสดให้หนูเลยหนูจะแต่งงานกับพี่ไหม
แต่ง
แต่งเลยเหรอแต่งจริงเปล่า
แต่งเลย แต่งจริง
เออ
นะ
ยายกุ้งอยู่ไหนวะ
ไม่หนึ่งแสนโล นะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ตัวนี้น่าจะเป็นตัว V พัดนะตัวนี้มันจะมีตัว S ตัว V ตัว V พัดนะแล้วก็ เอส วี เอ เอส ตัวท็อปสุดแต่ตัวนี้คือรองท็อปตัวกลาง นะก็เป็นรุ่นที่วัยรุ่นเอ่อวัยรุ่นฮิตยอดนิยมนะไม่งั้นน้องไนท์เขาไม่อยากได้หรอกนะหนุ่มหล่อสาวสวยหนุ่มวัยรุ่นนะสาววัยรุ่นเขาจะขับรุ่นนี้กัน ดาวเท่าไหร่ครับน้องไนท์
ฟรีดาวค่ะ
ฟรีดาวได้เลย
ใช่
โอ้โหวัยรุ่นฟรีดาวอีกแล้ว นะไปดูรอบๆหน่อย เบาะนี่พับพับให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อยน้องไนท์เบาะหลังพับได้นะ
ไม่บอกบอกพี่เจมส์หน่อยว่าพี่นุ่นเขาถามหา
พี่พี่นุ่นถามหา
นั่นน่ะพี่นุ่นเขามองหน้าแล้ว
เออ
ไหน
ได้เดี๋ยวมาอัดคลิปเดี๋ยวมาอัดคลิป
พี่นุ่น เขามองหน้าแล้ว
เป็นนะเป็นอะไรถึงมองหน้า โอ้โห
มองหน้าพี่เสียมแล้วว่าพี่เสียมไม่อัดคลิปกับพี่นุ่นเลย
ใช่
เอาเอาจะพับเบาะได้ อ่าพับเบาะได้ด้วย ชอบไหมน้องไนท์
ชอบ
ชอบมาก
ชอบเลย
ชอบรถหรือชอบคนคะ
นั่งดิลองลองลอง
ชอบรถค่ะ
อ่า
นั่งดิ เออลองลองนั่งไอ้ดิเออเออนั่งนั่งแบบเนี้ยพี่เห็นวัยรุ่นเขาแบบว่าไป
นั่งทำไม เนี่ย
เออวัยรุ่นเขาแบบถ่ายรูปกินเบียร์สันเขื่อนบ้างอะไรบ้าง
อ่า แม่แม่เรามองเหรอเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แนวแล้ว
แม่เรามองเนี่ย
เออแล้วก็โพสต์นะใช่ไหมวัยรุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนเรา
ไม่ใช่เพื่อนหนู
อ๋อ นะนี่เปิดท้ายนั่งกินเหล้าได้ นะหรือนั่งทำกิจกรรมอะไรก็ได้หมด
กินเบียร์ได้ไหมครับพี่
กิจกรรมอะไร
เออฮะ
กิจกรรมอะไร
ไปปิกนิกกับครอบครัว เนี่ยโอ้โห จะทำอะไรนี่เออ นะพี่มันสายธรรมะธรรมโมสายทำบุญ
เออ
นะนี่ล้อ ซี อี ยี่สิบแปดแต่เป็น ซี อี ยี่สิบแปดสีก้านดำนะครับ
อืม
รถเคยเฉียวเคยชนไหมน้องไนท์คันนี้
ไม่เคย
อ่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะจ๊ะไม่เคยเฉียวไม่เคยชน
ใช่
น้องไนท์บอกพี่เสมหน่อยนะพี่แบมมองหน้าหนูอีกแล้ว
อืม
เออ เกียร์ออโต้จอทัชสกรีนเบาะหนังนะแผ่นเพจอยู่ครบ นะรถไม่เฉียวไม่ชน
บอกพี่เสมทีว่าเลิกอัดคลิปกับหนูเถอะ เพราะพี่นุ่นพี่แบมมองหน้าหนูแล้วหนูจะโดนพี่เขาตบแล้ว
หนูจะโดนไหมเนี่ยอัดคลิปเสร็จเนี่ย
อ่ะ ฮะ เอ้ยไม่โดนหรอกนี่ เอฟ ซี เขารอจองรถกับน้องไนท์อยู่นี่ นะน้องไนท์โสดไหมคะ
โสดค่ะ
อ่านี่นี่หันหันหน้า เอฟ ซี หน่อย
โสด
นะ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวคอมเมนต์ถามคอมเมนต์ถามคอมเมนต์ถามกับคำถามนี่แหละไอเสียงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถามน้องให้นะเอาซูมหน้าหน่อยพูดชัดน้องไนท์โสดไหมคะ
โสด
อ่า เอาไม่มองกล้องเลย
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
เออไม่มองกล้องเลย เอาเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องพันห้า
หนูก็เห็นพี่เสียมพูดอย่างเงี้ยกับทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ สวยเดิมเบิดเครื่องบางเดิมนะจ๊ะ นะ
เกแรกเป็นพวงๆอะหยิบมาเลย
อ้าว ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญา
ใช่
แม็กใหม่ยางใหม่นะต่างจังหวัดอยากจะซื้อคันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นะเรามีอะไร
มีจะส่งฟรีถึงที่
มีจัดส่ง นะจัดส่งถึงที่ทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะแล้วก็ซื้อได้ทุกอาชีพไหม
ทุกอาชีพ
นะเกษตรกร
ได้ค่ะ
ค้าขาย
ได้ค่ะ
พนักงานบริษัท
ได้ค่ะ
รัฐวิสาหกิจ
ได้ค่ะ
รับเหมา
ได้ค่ะ
ก่อสร้าง
ได้ค่ะ
ลูกจ้างก่อสร้าง
ได้ค่ะ
นะทำไร่ทำนาทำสวน
ได้ค่ะ
นะเกี่ยวหญ้าให้งัว
ได้ค่ะ
นะ
ไม่เอาปลาหมอคางดำแล้วนะ
ลุยอีก
แล้วพี่จะมาหลอกหนูปลาหมอคางดำอีก
เอานะใครที่สนใจอยากจะซื้อ ฮอนด้าแจ๊ส ให้น้องไนท์ขับน้องไนท์นั่งนะสนใจติดต่อเบอร์โทรน้องไนท์ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ศูนย์หกสองห้าศูนย์แปดห้าหกเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าย้ำอีกทีย้ำอีกที
ศูนย์หกสองห้าศูนย์แปดห้าหกเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าสอบถามรายละเอียดเรื่องรถหรือเรื่องคนอะไรก็หลังไมค์อย่างเดียวนะครับนะ
ใช่
<laughs> นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไนท์ด้วยกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ถ้ามีเพื่อนมาจองรถคันนี้หรือมาซื้อรถคันไหนก็ช่างนะที่เห็นคลิปจากน้องไนท์ก็นะน้องไนท์ให้ค่าแนะนำอีก ห้าพัน บาท
ใช่
ดีป่ะ
ดี ดีเลยเยี่ยม
<laughs> หรือถ้าไม่เอาก็ไว้ให้ให้น้องไนท์ก็ได้ใช่ไหม
เอาไว้ให้หนูก็ได้นะ
<laughs> นะโอเคนะนะฝากด้วยสำหรับ ฮอนด้าแจ๊ส สนใจก็ทักเข้ามาโทรเข้ามานะจัดส่งถึงที่ทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะจะซื้อผ่อนหรือซื้อสดได้หมดนะข้อดีของการซื้อสดก็ไม่ต้องเสียแวต นะซื้อผ่อนก็ฟรีดาวน์
ใช่ฟรีดาว
นะแล้วก็มี มีโปรโมชั่นส่วนลด สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น โอเคปะ
โอเค
แต่มาหาน้องในรถตะแวด
ลด ลด
รถเยอะ <laughs> โอเควันนี้ลำลาไปแล้วผมนะนะสวีดัสสวัสดีจ้า